ดีค่ะ แฟน Boom volleyball วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน มีคู่วอลเลย์บอลมาแนะนำ2คู่นะคะ วอลเลย์บอลลีกเกาหลี คู่แรก Daejeon Samsung Bluefangs พบกับ Gumi KB Insurance Stars แข่งขันเวลาบ่ายโมง จากสถิติที่ผ่านมาของทั้งสองทีม จ้าจ๋าว่าทีม Gumi KB Insurance Stars จะชนะในศึกครั้งนี้แน่นอนค่ะ ค่าน้ำแดงทีมซัมซุงอยู่ที่ -0.72 ค่าน้ำแดงทีม KB อยู่ที่ 0.56 ส่วนคู่ที่ 2 ทีม อินชอนฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์ พบกับกิมชอน KEC ไฮพาร์ท แข่งขันเวลาบ่าย 3 โมง จากสถิติที่ผ่านมาของทั้งสองทีม จ้าจ๋าว่าทีมกิมชอน KEC ไฮพาร์ทจะชนะในศึกครั้งนี้แน่นอน ค่าน้ำแดงทีมฮึงกุกอยู่ที่ 0.52 ค่าน้ำแดงทีม KEC ไฮพาร์ทอยู่ที่ -0.68 อย่าลืมจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ